สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับของดีแน่นอนนะครับผมแบรนด์ เอส ที Steven นะครับผม นี่ซื้อมาจากร้าน อี เอ็ม นะครับผมที่ขายมีดแบรนด์ อี เอฟ นะครับมีดแบรนด์นี้แพงกว่า อี เอฟ อีกนะครับผม นี่สวยมากนะครับมีสองสีนะครับด้ามจับทำจากวัสดุสังเคราะห์ไมจาต้านะครับผม ของดีแน่นอนเหนียวแข็งแรงน้ำหนักเบานะครับผม เดี๋ยวรีวิวให้ดูชัดๆนะครับเล่มนี้ยาวรวม เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับผม ใบมีด สิบสี่ ยี่สิบแปด เอ็น นะครับผม นี่ ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับ ชื่อรุ่นว่า เอส ที หนึ่งสี่หก นะครับผม ของดีแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผมงานแบรนด์นะครับ เอส ที Steven สินค้าพร้อมกล่องแบบนี้นะครับของแท้นะครับผม มีสองสีให้เลือกสีเขียวขี้ม้ากับสีน้ำตาลนะครับผม ด้ามจับวัสดุสังเคราะห์ไมจาต้าตัวใหม่นะครับผม ยาวรวม เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับใบมีด สามจุดสาม นิ้วนะครับเหล็กเทพ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น นะครับผม ความยาวใบมีด สามจุดสาม นิ้วใบมีดสีดำซาตินนะครับผมนี่ทรงใบมีดสวยมากนะครับผมปาดเว้ามีมิตินะครับงานเนียนกริบนะครับปลายแหลม ความยาวใบมีด สามจุดสาม นิ้วนะครับความยาวด้ามจับ สี่จุดสาม นิ้วยาวรวม เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับ นี่ครับแกนกลางเป็นเลสแกะลายปัดเงาวงแหวนสีน้ำเงินทั้งสองด้านนะครับผมด้านหลังมีกิฟต์เหน็บกางเกงสี ดำซาตินนะครับสีเดียวกับใบมีดนะครับผมมีรูรอยเชือก ฐานท้ายแกนกลางเป็น เอ บี เอส นะครับแกนกลางเป็นเหล็กนะครับวัสดุ ด้ามจับวัสดุสังเคราะห์ไมจาต้าแบบประกบสองฝั่งนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางรับประกันของแท้งานดีแน่นอนนะครับผมเหล็กเทพนะครับผมมีของมาแค่สีละสามเล่มนะครับผม มีมาแค่หกเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลย คมความคมไม่ต้องห่วงนะครับผมงานแบรนด์นะครับคมเนียนกริบไม่มีบิ่นแน่นอนนะครับผม คมหวานเจี๊ยบนะครับรับประกันให้นะครับเหล็กเทพนะครับผม สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น นะครับผม นี่พี่ๆท่านไหนชอบงานดีมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับแนะนำเล่มนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผม น้ำหนักเบานะครับผมแปดสิบเก้ากรัมเท่านั้นนะครับผม ใบมีดยาว สามจุดสาม นิ้วนะครับผมสันหนาสามมิลนะครับผม นี่สันหนาสามมิลปลาย เป็นเว้าแบบนี้นะครับผมตามทรงใบมีดนะครับ ใบมีด สามจุดสาม กว้าง ศูนย์จุดแปด นิ้วยาว สามจุดสาม นิ้วนะครับสันหนาสามมิล แข็งแรงงานดีแน่นอนนะครับผมสินค้าพร้อมกล่องนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับสวยแน่นอนนะครับผมมีสองสีนะครับผม สะดวกทางไลน์ที่สุดนะครับ ทักมา add ไลน์ โอ เอ มาเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นให้ทาง LINE OA นะครับผม สวยแน่นอนนะครับ แบรนด์ เอส ที Steven นะครับ หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผมได้กำไรหลักสิบนะครับ เอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้ของดีเกรดพรีเมียมงานแบรนด์แท้นะครับ นี่ครับ มีมาแค่สีละสามเล่มนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ของดีเนียนกริบนะครับ มีระบบล็อกให้นะครับผม ระบบ liner lock นะครับผม นี่ มีระบบ ball bearing นะครับ ช่วยปิดนะครับผม ไม่เด้งกลับนะครับ ตอนปิดนี่ก็จะเหมือนมีอะไรดูดนะครับผม ของดีเกรดพรีเมียมนะครับ รีวิวให้ดูช้าๆชัดๆ เปิดลื่นปิดง่ายด้วยมือข้างเดียวนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ไม่ถึงร้อยกรัมงานดีแน่นอนนะครับผม ด้ามจับวัสดุสังเคราะห์ ไมจัตต้านะครับ เกรดพรีเมียมกว่า จี เท็น เยอะนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เลือกสีได้เลยนะครับผม รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจทักมาได้เลย งานดีแน่นอนพร้อมกิฟต์เน็บ เหล็กเทพนะครับ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น นะครับ ไป search หาได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แบรนด์แท้ เอส ที Steven นะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ